สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกันวันวันคนไม่นานคลิปแรกของเดือนพฤษภาครับวันนี้วันที่สามนะเพื่อนนะพฤษภาปีหกแปดผมพาเพื่อนๆมาดูรถที่น่าซื้ออีกคันหนึ่งนี่คือ Toyota Corolla Altis ปี สิบเจ็ด นะครับที่สำคัญคือเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก G ตัวท็อปเลยและที่สำคัญเพื่อนๆครับผมบอกราคาไปเลยคันนี้ราคาแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรีบเอามีคันเดียวเลยแล้วก็ที่สำคัญคือรถคันนี้ทำโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็คือในส่วนของ อ่าเป็นล็อตนะครับสุดท้ายก่อนที่จะนะครับถูกพ่อค้าเหมาไปขายนะและที่สำคัญมันเหลือคันนี้เข้ามาปุ๊บผมก็รีบรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นหน้าตามันว่านี่แหละครับคืออีกหนึ่งคันที่น่าสนใจและที่สำคัญคือจากราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ขายแค่เพราะว่าคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลนะครับก็เลยขายโปรโมชั่นพิเศษไปเลยผมบอกว่าสภาพรถดีมากอ่ะไปดูกันในส่วนของเครื่องยนต์นะเพื่อนๆนะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เบนซินผมบอกเลยว่าเครื่อง ตัวนี้นะครับตัว หนึ่ง แซด อาร์ นั้นเพื่อนนะ สอง แซด อาร์ ตระกูลนี้ไม่ว่าจะเป็นพันหกพันแปดนะเป็นเครื่องยนต์ที่สมรรถนะดีมากประหยัดน้ำมันและที่สำคัญทั้งเครื่องและเกียร์ดีมากๆนะครับอ่า เป็นรถที่ขายดีอันดับต้นๆของ ใน แม้กระทั่งในนี่แหละครับโกดังเราหรือในประเทศไทยเราก็เป็นรุ่นที่ยอดฮิตมากๆอ่ะมาดูในส่วนของคันนี้มีแกะฝาหน้าหนึ่งครั้งนะเพื่อนนะ มีถอดฝาหน้าทำสีนะครับ นะครับในส่วนของคันนี้นะก็คือ คานเดิมนะด้านหน้าเดิมนะครับ เดิมๆนะครับ นี่เสร็จจากภารกิจ เตรียมรถให้เพื่อนๆนะครับส่งมอบไปเดือนที่แล้ว เลยรีบมาเลยอ่ะคันแรกครับเจ็ดสี่ศูนย์เผื่อใครอยากได้เอาไปใช้งานผมบอกเลยเอาไปใช้งานได้ และที่สำคัญ ราคาไม่ถึง สามแสน เสียค่าโอนกรรมสิทธิ์ สองพันเจ็ดร้อย ราคาตัวรถสองเก้าเก้านะเพื่อนนะมาดูนี่ นะครับน็อตฝาประตูซ้ายขวาเดิมหมดนะเพื่อนนะ ระบบสตาร์ทเป็น push start นะครับภายในมาดู เป็นเบาะหนัง นะครับสีน้ำตาลอ่ะดูเลขไมล์เลยครับเพื่อนครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรที่ใช้ไป นะครับเครื่องยนต์โคตรดีและที่สำคัญคือเกียร์ automatic มีเกียร์ manual mode ก็คือสามารถเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับขึ้นเขาลงเขาใช้ตัวนี้นะครับตบเข้าหาตัวเอง ปึ๊บอย่างนี้พอวิ่งอยู่ตัว D ใช่ไหมปกติเราวิ่งอยู่อย่างนี้พอขึ้นเขาลงเขาสมมติว่าไปภูทับเบิกนะครับ ไปที่ไหนก็ได้ที่มันที่มีทางลาดชันแล้วก็สามารถเล่นเลยเลยหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้เลยเพื่อนนะครับพอตบเข้าปุ๊บ เพื่อนเห็นตัวเลขหนึ่งไหมสีดำๆนะครับปกติแล้วถ้าเราขับเกียร์ D เห็นไหมมันจะเป็นตำแหน่ง D พอผมตบเข้าหาตัวเองปุ๊บ มันจะเริ่มต้นที่เกียร์หนึ่งให้เลยนะครับนี่คือเกียร์ manual mode manual mode นะเพื่อนๆนะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับผมไม่ได้เปิดเพลงนะ เนี่ย นะครับ นี่เล่นให้เลย จอเป็นจอสองดินธรรมดานะเพื่อนนะ ก็สามารถไปเพิ่มเติม ในส่วนของจอได้เลยนะครับ เป็น Android ได้เลยนะ นี่ ราคา สองเก้าเก้า เองเพื่อนรีบมาเอา พวงมาลัย multifunction นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวควบคุมเสียงพวงมาลัยก็อยู่ด้านซ้ายมือนะ ก็เป็นอีกหนึ่งคัน กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะเพื่อนนะ ทั้งปรับตัวแล้วก็พับมือนะครับ นี่โหมดของมันทั้งหมดนะ โอ้โห คุ้มคุ้มผมบอกเลยราคานี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เนี่ยเบาะเป็นเบาะ หนังสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ สีสวยแบบนี้เลยนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่นะผมพาไปดู ห้องผู้โดยสารด้านหลัง อ่ะ เดี๋ยวขอเปิด เซ็นทรัลล็อกก่อน นี่ นี่ครับภายหลังจะเป็นด้านหลังจะแบบนี้นะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยครับเพื่อนนี่ ตำแหน่งชาร์จไฟด้านหลัง นะครับ มีคันเดียวเลยนะครับ ไม่มีอีกแล้ว ราคานี้มีคันเดียวใครซื้อทันก็ ถือว่าโชคดีนะเพื่อนนะ หนึ่งเจ็ดหก จี นะครับเนี่ยผมพาดูด้านหลัง น็อตฝาท้ายเดิมๆนะครับ ด้านหลังเนี่ยรอยอาร์ครอยมาร์กนะครับต่างๆ ราคานี้ไม่ต้องคิดเยอะแล้วเพื่อนเอ๋ยนี่ ท้ายเดิมยางอะไหล่ครบนะครับ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ตรงนี้ครบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ นะครับ ผมเจอแล้วผมรีบมารีวิวให้เพื่อนๆเผื่อมีใครอยากได้ในส่วนของรถเก๋งกลางนะเขาเรียกว่าเก๋งขนาดกลาง นะครับ ระบบเบรกเขาจะเป็นดิสหน้าหลังเลยนะครับ ดิสหน้าและหลังเลยนะครับ เนื่องด้วยเป็นตัวท็อปนะ ปี สิบเจ็ด นะครับ ปี สิบเจ็ด เน้นซื้อสดนะเพื่อนนะสำหรับคนซื้อสดนะครับ เพราะตอนนี้ไฟแนนซ์ผ่านยากมากนะครับอ่ะดูเอกสารปี สิบเจ็ด ครับเพื่อน เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เบนซินนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ม้าอันดับที่หนึ่งนะ เพื่อนๆซื้อไปก็ได้เป็นอันดับที่สองเลยนี่ กุญแจได้มาหนึ่งชุดนะครับ มีแค่นี้นะ มีแค่เท่าที่มีนะเพื่อนนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจในส่วนของ ราคาโปรโมชั่นแค่ สองเก้าเก้า เท่านั้น ใครสนใจในส่วนของคันนี้นะ มีคันเดียวนะครับ มีเพื่อนๆ เอฟ ซี ถามมาหลายท่านเลยว่า <laughs> หารถเก๋งประมาณไม่เกิน สามแสน คันนี้เลยแนะนำเลย โอเค ใครอยากได้โทรมาไปแล้ว สวัสดีครับ